เลยค่ะ
ค่ะงานหนึ่งตำบลหนึ่งลานสร้างสรรค์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้มาร่วมกิจกรรมกับ
ยกเชิญค่ะเชิญถ่ายรูป เป็นที่ระลึกเลยค่ะเชิญนะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ทางอำเภอบ้านตาก วัฒนธรรมจังหวัด แล้วก็ชุมชนบ้านตากนะคะแล้วมีเสื้อผ้ากันเปื้อนสำหรับร้านค้า สองร้อยห้าสิบผืนนะคะ
ได้ไหมคะจำภาพได้ไหมคะ
เพื่อที่จะเป็นสัญลักษณ์ของกาดต้าตงนะคะ แล้วก็รักษาความสะอาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็ในส่วนของงานนี้ททได้มอบคูปอง
ข้างหลังนะคะข้างหลังของท่านผู้ว่านะคะ
สาม สามร้อยใบใบละสามสิบบาทให้กับท่านที่เช็คอิน
ก็จะมีขบวนนะคะของน้องๆหนูๆนะคะ
กาดต้าตงแล้วก็เช็คอินทททสำนักงานตากอำเภอบ้านตากนะคะมารับได้ที่กาดต้าตงนะคะ
ขบวนสงกรานต์นะคะของท่านภาค เอกชนนะคะได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะประชาชนพ่อแม่พี่น้องชาว
ค่ะ อันนี้ของบูธของศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอบ้านตากนะคะ แล้วเขามีเกี๊ยวปกติจะเป็นเกี๊ยวนึ่ง แต่ที่นี่เขาใช้เกี๊ยวต้มนะคะ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการสรรสร้างอาหารท้องถิ่นนะคะ ขออันนี้ให้ชมนะคะ เกี๊ยวต้มนะคะ
ค่ะ อันนี้ก็เราก็จะใช้เอ่อไปสุไปสอนให้กับชาวบ้านเพื่อเป็นอาชีพเสริมค่ะ
ค่ะ การต้มต้องน้ำเดือดแค่ไหนคะ
เอ่อก็ให้น้ำมันเดือดสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เดือดมันก็จะคาวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ถ้าไม่เดือดมันก็จะคาวค่ะ
อ๋อ โอเค
ต้องให้น้ำมันเดือด
อ๋อถ้า ถ้าไม่เดือดจะคาว
แล้ว
ต้องให้น้ำเดือด เดือดสดๆนะคะ
ค่ะ
อ่า อันนี้
แล้วก็หมูเราก็จะหมักค่ะ
ใส่
โดย
อ๋อ
ใช้หมูติดมันนะคะหมูติดมันแล้วก็หมูเด้งอะค่ะ
อืม
เอามาหมัก
อืม
นะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวรสดีอะไรหมักเข้าไปพริกไทยนะคะ
ค่ะ พริกไทยค่ะ ค่ะ
แล้วก็
งั้นก็
อ่าผักชีรากผักชีตามตามโขลกๆก็ผสมนะ
ค่ะอ๋อ อ๋อ จะได้หอมใช่ไหมคะ อ่าลองลองตัวอย่างสักอันหนึ่งสิคะ
ใช่ค่ะ จะห่อให้ดู
อันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระบวนการของการห่อเกี๊ยวนะคะ อ่ะ ห่อเกี๊ยวมาแล้วน้ำยังไม่เดือดเนาะ
ค่ะน้ำยังไม่เดือด
ต้องเอาวางไว้ก่อน
ค่ะ เราก็จะวางไว้ก่อนแต่ถ้าวางนานไม่ได้ค่ะ
สักอ่า ทำอีกอันหนึ่งก็ได้
เพราะว่าเกี๊ยวมันจะแข็ง
อ๋อ
ค่ะ เกี๊ยวมันจะแข็ง
ขั้นตอนนะคะ ห่อแล้วต้องรีบลวกอย่าให้นานนะคะเพราะเกี๊ยวจะแข็งก็จะไม่
ค่ะ
ไม่นิ่มอีกอะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าน้ำ
แล้วก็น้ำจิ้มเราก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดโดยของทางกศนก็จะเป็น
เออ
อ่า เอามะขามเปรี้ยวค่ะ แทนเป็นน้ำมะนาวค่ะ
อ๋อ มะขาม มะขามเปียกใช่ไหมคะ
ค่ะมะขามเปียกผสมกับน้ำแทนเป็นน้ำมะนาว
อืม อุ้ย อ้าว อ๋อ อ๋อ นี่ของ เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเอาน้ำมัน สี่สิบห้า บาท น้ำตาล ยี่สิบสาม บาทค่ะ วันนี้ค่ะอันนี้ก็ได้ค่ะ อ่า
กำลังสวยครับ